สวัสดีครับ
วันนี้ตัดผมให้ใครเอ่ย
วันนี้ตัดผมให้สองฝาแฝดนะครับน้องฟุ๊กใช่ไหมครับ
อ๋อ น้องฟุก
น้องฟุ๊กแล้วก็เฟิร์สเขาอยู่ตรงนี้ครับ
อ่ารอเลย
จะบอกอะไรให้ฟังว่า
อ่า
ก่อนมาที่นี่ใช่ไหมครับก็ผมเหมือนเกาหลีมากเลยตรงนี้หั่นเหลือแค่นี้เอง
อ่า อันนี้กลายเป็น
ใช่กลายเป็น
กลายเป็นดาราเกาหลีไปแล้ว
พ่อแม่บอกว่าอย่าเอาตัดเหมือนตัดเหมือนพี่ไบร์ทไงแต่เราเอาให้หล่อกว่า
อ่า แล้วน้องสาวไม่ได้ไม่ได้ตัดวันนี้
เออ
อืม
น้องสาวไม่ได้ตัดนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเรามาคอยดูนะครับว่าน้องฟุ๊กอะตอนที่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงเนาะ
โอเค bye bye หน่อย
โอ้สวัสดีค่ะโอ้ยดูเสื้อพุ่งมาขนาดนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ คนถ่ายคลิปฮานะคะพุ่งมาซะสวัสดีค่ะไหนน้องอยู่ไหนลูกสาวๆอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
ค่ะไม่ขึ้นมาละคะ
เอาใจช่วยพี่พี่ชายเขาอยู่ฮะ
จริงเหรอเตเตบอกให้น้องเข้ามาหน่อยแล้วเอาตัวเล็กมาเร็ว
ใช่
นี่น้องไม้พี่รัฐจะมีอะไรบอกให้ค่ะ น้องเขาทำมานี้มานะมานี่เร็วๆลูกสาวไปไหนไม่รู้นี่ค่ะคุณแม่นั่งทำผมอยู่นะคะ นะคะนี่ค่ะนี่ลูกไม่ต้องถ่ายคุณแม่คุณแม่ทำสีผมอยู่นะคะ เออนี่เห็นไหมอันนี้เป็นพี่ไม้วันนั้นพี่ไม้อุ้มน้องนะคะวันนี้น้องดีใจมากเป็นแฟนคลับพี่ไม้น้องอายุห้าขวบนะคะ วันนี้ทำมาให้แล้วไปแอบส่องคุณพ่อเขาก่อนไป เบอร์ช้าๆค่ะอันนี้คุณพ่อเขานะคะค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่แล้วมีลูกห้าคนนะคะแต่น้องคนที่เป็นแฟนคลับพี่ไม้รู้สึกว่าจะอายุ ห้าขวบคนที่สี่ อ่าเป็นคนที่สี่นะคะ ค่ะอันนี้เมียหลวงนะคะ <laughs> เมียน้อย เจอกันพี่ไม้ฝากฮัลโหลน้องด้วยนะเดี๋ยวน้องมาไปไหนอยู่ข้างล่างใช่ไหมเด็กน้อยอ่ะมาหรือยัง นี่นี่นี่มาละมาละเห็นไหมมาละ คนไหนล่ะลูก มามอบของขวัญเลยฝากไว้นะน้องเขาฝากไว้กับร้านพี่แจ็คนะเดี๋ยวให้พี่ไม้พี่รัฐมาตัดผม คนไหนล่ะลูกคนไหน นี่ไง นี่มานี่เลย นี่ เอ้ยมานี่เลยมานี่ใกล้ๆกันนี่ลูกอ่ะอ่าอันนี้พี่น้องเขาหมดเลยคนนี้มีแฝดนะคะอยู่ข้างล่างแต่ผมไม่เสร็จ อ่าน้องสี่คนพี่น้องเขานะคะเดี๋ยวเขาฝากของขวัญไว้กับที่นี่นะพี่ไม้มารับของด้วยนะคะฝากบอกพี่ไม้หน่อยเร็วๆพี่ไม้มองอยู่เร็วๆฝากบอกหน่อยลูกฝากบอกเลย อาย โอเคขี้อายโอเคนะคะสวัสดีพี่ไม้ก่อนลูกสวัสดีค่ะ